บ้านหนูอยู่ไกล ออกไปทางทิศเหนือ ขาดคนจุนเจือเอาใจใส่ พ่อหนูทำงานหนักเกินคนจะทนไหว ก็ล้มป่วยไปตามวัยชรา
คนมันเยอะแล้วก็คนมันไม่มีเงินอะเยอะ
หนูจึงต้องมา
เวลานี้เนี่ยไอ้ระดับล่างเนี่ยนะ ลำบากเนี่ยผม มองดูผมไม่ได้มองข้างหน้าผมมองข้างหลังอ่ะข้างหลังคนลำบากกว่าผมยังมีเยอะรัฐบาลก็ควรจะเห็นอกเห็นใจกันนะ
คิดว่าระดับการศึกษาระดับ
น่าจะมหาลัยอะค่ะ
จบปริญญาตรีใช่ไหม
ใช่ค่ะบางคนก็ ฐานะก็ปานกลางใช่ไหมคะบางทีก็ส่งบุตรหลานก็ไม่ไหวบางทีก็ได้แค่ม.6 หรือไม่ก็แค่ ครึ่งครึ่งกลางๆของมหาลัยเขาก็ออกก็ไม่มีเงินแหละ
พี่สาวอยู่กรุงสุขทุกข์สัก
มีเงินส่วนหนึ่งที่มาช่วยเหลือในเรื่องของการประทังชีวิตถ้าอายุ 60 ได้ 500 บาท อายุมากขึ้นก็จะได้เงินขึ้นประเทศเราเนี่ยมีคนชราที่ด้อยโอกาสที่ลูกหลานไม่ค่อยได้เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก
รัฐสวัสดิการเกี่ยวกับพวกประกันสังคมเน้นๆใช่ไหมอย่างผมเนี่ยก็เป็นอาชีพเรียกว่าอิสระอยากให้เน้นๆเรื่องประกันสุขภาพนะฮะ
อยากให้รัฐบาลการเรียนฟรีให้ถึงม.6 ผมจบแค่ป.6 นะผมจะยึดอาชีพที่เงินเดือนเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ มันมีอาชีพกุ๊กอย่างเดียวที่เงินเดือนแพงกว่าปริญญาตรี
แก่ตัวมาไม่รู้ใครจะมาดูเรา <laughs> อย่างน้อยเราถ้ามี รัฐบาลดูแลอย่างนั้นเราก็น่าจะดีนะมีเงินเดือนกินมีอยู่แบบ ไม่ต้องลำบากอะไรมากมายเนาะ
หนูจึงต้องมา เล่าเรื่องชีวิต ที่พรหมลิขิต ขีดแตกต่างกันไป